สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนมองหา Altis มือสองไว้ใช้งานอยู่ราคาไม่ข้าม สี่แสน ห้ามพลาดในคลิปนี้เลย นุชมีมาให้ หนึ่ง คันสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นโฉม Minor Change แล้วปี สองพันสิบแปด ฟังก์ชันมีมาให้ครบ เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวาง ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย บาท ราคานี้นะคะที่เพชรยนต์ไม่ค่อยมีเยอะนะ บอกเลยใครที่กำลังหาราคาไม่ข้าม สี่แสน ห้ามพลาดในคลิปนี้เลย รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชเพชรยนต์นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับนุชที่สำนักงานใหญ่ วันนี้จะพามาอัปเดตนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Altis กันนิดหนึ่งนะคะ วันนี้อัปเดตที่มีอยู่ในสต็อกเรานะคะ ก็เจอคันนี้มาหนึ่งคัน รับรองนะคะ ราคาคันนี้บอกเลยว่าจึ้งมากๆเลยนะคะ พี่ๆ Altis โฉม Minor Change ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนมองหาอยู่นะคะ วันนี้มีหนึ่งคันให้เลือกสวยๆแบบนี้สำหรับใครสนใจคันนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ บอกได้เลยว่าเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวางด้วยราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีคันนี้จัดยอดเต็มได้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะพร้อมไมล์ใช้งาน สองแสน กิโลนะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวาง บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาเป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ สภาพตัวรถไม่มีช้ำเลยมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดกันเลยสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบแปด นะคะพี่ๆขารับรองได้ไปคุ้มค่าเลยราคาถูกสุดในร้านแล้วตอนนี้เลยนะคะ และสภาพตัวรถไม่มีช้ำเลยเราการันตีมาให้แล้ว สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ฝากระโปรงสันเหลี่ยมเห็นได้ชัดแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำชนหนักมา กระจังด้านหน้าสีโครเมียมอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลย กันชนนะคะ ไม่มีริ้วรอยการชนมาแน่นอนเลย สีเดิมโรงงานรอบคันเรียบเนียนสวยๆนะคะ มาพร้อมไฟนะคะ multi reflector ไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุ้มเลยราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้ Altis มือสองไว้ใช้งานอยู่ราคาไม่ข้ามแสนไม่ข้ามสี่แสนนะคะ ต้องจัดคันนี้เลยตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนเป็นรถมือเดียวสวยๆ สภาพสวยเดิมด้วยนะโป่งซุ้มล้อเห็นได้ชัดเลย ไม่มีริ้วรอยนะคะ สันเหลี่ยมนะคะ รอยวงต่างๆเนี่ยอยู่สภาพเดิมแบบนี้สวยๆด้วยนะคะ มาพร้อมแม็ตเดิมโรงงานสี two-tone แบบนี้สภาพ สภาพตัวแม็ตนะคะ ไม่มีริ้วรอยการโดนเบียดฟุตบาทมานะคะ ยางปี ยี่สิบสาม ด้วยลูกค้าขาคันนี้คุ้มเลยนะคะ แม็ตขอบ สิบหก ยางปี สองพันยี่สิบสาม สภาพดอกยางนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ซื้อออกไปใช้งานได้ยาวๆเลยเพราะว่ายางเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทได้ใหม่ทุกอย่างเลยสวยๆแบบนี้ใครไม่สนใจนะคะ บอกเลยว่าพลาดมากคันนี้ พี่ๆท่านไหนมองหาโฉม Minor Change อยู่นะคะ ราคาไม่ข้าม สี่แสน คันนี้เลยนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวเป็นระบบปรับไฟฟ้ามาให้แล้วนะกระจกด้านหน้าได้เป็น part เดิมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวรถสวยๆ สันเหลี่ยมด้านข้างนะคะ เห็นได้ชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คมๆนะคะ แล้วก็มือเปิดได้เป็นสีโครเมียมนะคะ กระจกรอบคันได้ part เดิมโตโยต้าด้วยเรียบร้อยเลยนะคะ ภายในนะคะคุมโทนด้วยสีเบจนะคะ เบาะหนังสีเบจตัวเบาะหนังเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้มาพร้อมนะคะ ตัวลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะ เดิมโรงงานทั้งหมดเลย ระบบแอร์ปรับมือเป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะคะ คอนโซลด้านหน้าเดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ อาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานนะคะคันนี้ อ่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะคันนี้นะคะ คู่มือการใช้งานมีมาให้ครบเลยนะคะ พี่ขาคู่มือการใช้งานมีมาให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน คันนี้ได้เป็นรถนะคะ เป็นรถหน่วยงานด้วยนะคะ พี่ขารับรองได้ไปนะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยพี่ไว้ไว้ใจสบายใจได้เลยนะคะ เขาจะเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานเลยหรือว่า หมื่น โลนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยเสาบีอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะคะ แผ่นเพจสีดำสวยๆแบบนี้วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถนะหัวน็อตอยู่สภาพเดิม สติกเกอร์ต่างๆนะคะ มีมาให้เห็นแบบนี้เลยนะสวยๆกริบๆนะคะ หรือว่าซอกประตูนะคะ หัวนงหัวน็อตนะไม่มีริ้วรอยการแกะไขขยับเขยื้อนนะคะ เดิมโรงงานแผงประตูด้านข้างสีเบจและสีดำสวยๆแบบนี้เลย กระจกรอบคันนะคะ ได้เป็น part เดิมโตโยต้าสวยๆแบบนี้นะหัวน็อตรอยเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมด้วยนะคะ ใครสนใจมองหานะคะ Altis ปี สิบแปดโฉม minor change ไว้ใช้งานอยู่ราคาไม่ข้าม สี่แสน บาทนะคะ คันนี้เลยนะสวยน่าใช้งานนะคะ สุดคุ้มเลย ถึกทนมีให้เลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ในการใช้งานแน่นอนนะคะ กระจกรอบคันได้ part เดิมค่ะพี่ ด้านหลังได้เป็นเบาะหนังสีเบจสวยๆแบบนี้นะคะ กว้างๆนั่งสะดวกสบายไม่มีแออัดด้วยนะคะ แล้วก็ตัวซอกประตู รอยเมคอาร์คหัวน็อตนะคะ อยู่สภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แผงประตูด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีช้ำเลย กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมเช่นเดียวกันนะคะ สวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ สีเดิมโรงงานรอบคันด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัว ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมตัว กันชนล่างๆติดตั้งนะคะ ตัว เซ็นเซอร์ให้ สอง จุดด้วยนะคะ พี่คันนี้มีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ให้ สอง จุด แล้วก็ไฟทับทิมมีมาให้ ตาสัญลักษณ์โครา Altis หนึ่งจุดหก จี อยู่สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีช้ำทุกค้าเห็นเลยนะคะ ว่าสันเหลี่ยมคมๆรอบคันอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ พี่ขาอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง ฝาท้ายคันนี้นะคะ จะได้เป็นหัวนมหัวน็อตเดิมเลยนะคะ พี่หัวน็อตเดิมๆโรงงานนะคะ รอยซิลิโคนอยู่เห็นแบบนี้ชัดๆด้วยนะคะ โครงสร้างหลักเดิม ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ภายในห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางค่ะ กระเป๋าเดินทางได้ สี่ห้า ใบเลยนะคะคันนี้ แล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ยังว่างอยู่นะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลย ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ภายในสวยๆนะคะ เบาะหนังไม่มีช้ำ อยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ด้านหน้าตัวรถก็ได้ฟังก์ชันเดิมโรงงานมาให้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในเนี่ยมีอะไรมาให้เล่นบ้างสำหรับโฉมนี้จริงๆแล้วนะคะพี่ ซื้อรถมือสองเนาะบางคนอ่ะดูเป็น Altis มาอะไรเงี้ยเขาจะดูสเปคอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าหนูจะพาดูโครงสร้างดีกว่าเนาะอย่างเช่นพวกเสาประตูเนี่ยค่ะ ซอกประตูนะคะ หัวนงหัวน็อตนะอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ไม่มีริ้วรอยการแกะไขขยับเขยื้อนนะคะ ตัวน็อตโครงสร้างหลักนะคะ การันตีมาให้แล้วนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์สภาพสวยแน่นอนนะคะคันนี้อ่ะ ไม่ใช้งาน สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลคันนี้นะคะ ขออนุญาตเลย ขออนุญาตหาคนที่รับไม่ได้นะคะ ปี สิบแปด เพราะอะไรไม่ถึงเยอะ เพราะว่าเป็นรถหน่วยงาน รถหน่วยงานเขาใช้งาน เยอะอยู่แล้ว แต่ว่าสภาพเนี่ยหนูรับรองได้เลยว่าโครงสร้างอ่ะไม่มีช้ำเลยนะคะพี่คะอาจจะวิ่งเยอะ นะคะ แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยไม่มีช้ำเลย สวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอยู่สภาพสวยๆแบบนี้ด้วย หน้าจอนะคะ ลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะคันนี้คลาสสิกเดิมโรงงานด้วย สวยเดิมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สภาพตัวรถไม่มีช้ำนะคะ แล้วก็ระบบแอร์นะคะ ปรับมือ ปรับได้สี่ระดับค่ะ แอร์เย็นฉ่ำหัวเกียร์ไม่มีถลอกไม่มีช้ำเลยนะคะ เป็นเกียร์ขั้นบันได เบรกมือก็อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะอ่ะคันนี้ก็สเปคโดยรวมเนี่ยก็คือค่อนข้างมีครบมาให้เลยเดิมจากโรงงานทั้งหมดสำหรับใครที่นะคะชอบ Altis มือสองนะคะแวะมาดูได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ เรามีให้เลือกมากกว่า แปดสิบ คันแล้วตอนนี้นะคะ อย่างเช่นคันนี้มีคันเดียวนะ ในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ พี่ท่านไหนสนใจราคานี้นะ อยากได้เรทประมาณนี้ผ่อนไม่เกิน หกพันแปดร้อย นะคะ พี่คันนี้นะคะ ต้องจัดเลยนะพี่ เพราะว่าตัวโฉมไม่ได้เชนนะคะ ราคาตลาดตอนนี้จะขายอยู่ประมาณ สี่แสน ต้น นะคะ สี่แสน ต้นเลยนะ วันนี้นะคะ คันนี้ไมล์ สองแสน ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน หนูว่าคุ้มนะ เพราะว่าเรื่องไมล์คันนี้นะคะ ไม่ใช่ปัญหาในการใช้งานเลยสำหรับ Altis นะ ตอบโจทย์เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดติดต่อสอบถามรายละเอียดมาหาหนูได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเรานะคะไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ ว่าสภาพหน้าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ เดิมแท้โรงงานสี่สูบแบบนี้เลย ฝาครอบเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์คานหน้าเดิมโรงงานนะคะ รอยน็อตเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมแบบนี้ให้เห็นเลยนะคะ ตัวโครงสร้างไม่มีประวัติเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องมาได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ หัวน็อตรอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดเลยนะคะน็อตที่ยึดฝากระโปรงนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขขยับเขยื้อนเลย ฝากระโปรงอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ และสติกเกอร์ต่างๆนะคะ มีติดตั้งให้เห็นแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ มองหา Altis มือสองไว้ใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับ Toyota Altis หนึ่งจุดหกG ปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมราคาผ่อนต่อเดือนนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเลย พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถมือสองที่เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ